สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวตะเกียงแอลกอฮอล์ตัวนี้นะครับ
ก็เล่าให้ฟังว่าที่
ก็เวลาใช้ก็คือเนี่ยครับ มันจะมีไส้อยู่ใช่ไหมครับ
หนาว
เราก็เติมแอลกอฮอล์
มันก็เล่า
ลงไป
ว่า
อย่างนี้ ประมาณนี้ครับ
ฉัน
เสร็จแล้ว ก็ใส่เข้าไป
ฉันว่าเขา
แล้วก็ตั้งเตาได้เลยเนี่ย ตรงนี้พอหงายขึ้นมาก็จะเป็นที่ตั้งเตานะครับ จุดไฟ
มันก็
เห็นไหมครับ ไฟ
มันก็มอง
อ่า แล้วก็วาง
แล้วอย่าง
กระทะในด้านบนอย่างนี้นะครับ
มันก็คงมองเราเป็นหลักเพราะเราดู
เห็นไหมครับ ไม่ดับด้วย ไว้ต้ม
อะไร
น้ำต้มอะไร
นะ
พอกุกกิบไปได้
ก็เลยบอกอืมอืมอืมก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวรอเขาก่อน
โอเคครับ
พูดนี้
สวัสดีครับ เราจะปิดเนี่ยครับ มันจะมีฝาครอบแล้วก็ครอบไปแค่นี้
เออ
เรียบร้อย เก็บ
กูสักคำบอกว่า คืนนี้ไม่มีท่ามาบอก